ก็แบบไปเตะบอลในวัดอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพระอาจารย์มาเห็นก็เลยแบบเรียกไปฟาดครับ
แล้วถ้ามันแช่เยี่ยวแมวคืออะไร
ทำไมต้องแช่เยี่ยวด้วยอ่ะ
เพราะว่าพระอาจารย์อ่ะเป็นไม้เรียวที่เขาบอกว่าเขาแช่เยี่ยวแมวไว้
คือยังไงจังหวะแมวเยี่ยวเอาขวดไปลองเหรอ
ขวดไปรอ
ขอ search ใน Google แป๊บเดียว
เออไหนดูซิอยากรู้มันมีไหม
ไม้เรียวเธอเคย search ยังเธอ search ยังก่อนที่เธอจะมาเขียนเนี่ยเธอ search ยัง
เออไม่เจอ
อ่ะ อ่ะกูโดนหลอก กูโดนหลอกมาตั้งแต่เด็กแล้วกูก็เชื่อคนง่ายมาตั้งแต่เด็ก
แล้วเวลาผมเจ็บใช่ไหมผมจะไม่ค่อยรู้ตัวพี่อันที่เจ็บหนักสุดคือตรงหลังอะแล้วผมก็เล่นตำรวจจับโจรตำรวจมีสองคนมันล้อมผมหน้าหลังเลยแบบสู้ตายเลยผมกระโดดพุ่งออกน็อตขูดปั๊บบอกเฮ้ยเพื่อนเพื่อนดูหลังกูหน่อยมันเจ็บมากเลยว่ะเพื่อนผมแม่งจะเปิดฝั่งเนี้ยปึ๊บผมผมถามว่าเป็นไรปะไม่เป็นนะผมแบบเฮ้ย
ไม่มี
มันเจ็บขนาดนี้นะ มันไม่เป็นอะไรจริงๆเหรอวะวันนี้กูยังอยากด่าไอ้เพื่อนนั่นอยู่เลยมึงมึงเปิดเปิดฝั่งนี้ได้ยังไงวะ
เด็กคนนั้นโตมากลายเป็นเธอน้องคนนั้นที่ฉันได้เคยเจอไม่เหมือนเธออีกต่อไปและฉันก็ให้เธอทั้งใจ